สวัสดีครับ จากเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิว ชุดอินเตอร์ทรงตัด ID ดีแม็กเก่านะครับ ลูกค้ามารับชมกันได้เลยครับ มาดูขนาดอินเตอร์นะครับ ขนาดอินเตอร์จะเป็น สูง 18 18 12 3 นิ้วครับลูกนี้รับ boost ได้ 80 บวกครับ มาดูงานกันครับ ตัวนี้จะเป็นแบบทรงไอดีออกข้างครับ งานจากทางร้านเราผลิตเองครับ ขอดูรอยเชื่อมครับ งานจากทางร้านจะมีเพจโลโก้ไปให้ครับ สินค้ามีปัญหาโทรแจ้งได้ครับ ฝั่งเทอร์โบฝั่งนี้จะเป็นขนาดท่อ 2.5 นะครับ ส่วนท่อดูดก็ขนาด 3 นิ้วครับ มาดูฝั่งนี้ผีเสื้อกันนะครับ ฝั่งนี้ผีเสื้อนี่ก็ขนาดท่อจะเป็น 3 นิ้วครับ คือเซตนี้ทางร้านจะมี ID ตัวนี้ไปให้นะครับ ในราคาพร้อมสลับนะครับ ครบชุดเลยครับ ลูกค้าเอาไปติดตั้งเองได้เลยครับ ดูครับช่องนี้ไม่ติดครับ ใต้นี้ก็ไม่ติด ดูรอยเชื่อมอีกทีครับ งานจากทางร้านจะเทสลมรั่วทุกครั้งก่อนส่งงานครับ ดูภาพรวมๆกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นโบ F55 ครับ คือถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเพจได้ครับ แล้วบอกว่ารถเป็นโบรุ่นไหน ทางร้านจะได้จัด ขนาดท่อยางได้ถูกนะครับ ดูทรงรถกันนะครับ ชุดนี้ถ้าสนใจทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ